สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้จะมารีวิวเหรียญนี้นะครับ คู่บารมีสองนะครับ อันนี้ซีลเดิมกล่องเดิมนะครับ แต่ผมแกะไปแล้วนะครับ อ่า เปิดออกมาเลย รายการนี้เปิดออกมา แถมแถมแถม เป็นเป็นอะไร เป็นเนื้อชนวนนะครับ หน้ากากทองทิพย์นะครับ ลงยาน้ำเงินนะครับ ลงยาน้ำเงิน ลงยาน้ำเงิน เห็นไหมครับ เป็นชนวนนะครับ รายการที่ สิบสามจุดสามสอง นะครับ แกะเลยแล้วกัน เพราะว่าเป็นเนื้อชนวน เห็นไหมครับ number code หนึ่งแปดห้านะครับ หนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดห้า นะครับ เห็นไหมครับ เหรียญสวยนะครับ อันนี้ซีลเดิมกล่องเดิมนะครับ ข้อเสียนะครับ ถามว่าสวยสวยนะครับ เหรียญสวยนะครับ ข้อเสียนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยปั๊มไม่ค่อยสนิทนะครับ ปั๊มรอย เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม เห็นเนาะ นี่ปั๊ม รอยปั๊มเหรียญไม่สนิทนะครับ มีตำหนิ เห็นไหม ซีลเดิมกล่องเดิมนะ เปิดออกมานี่ตกใจเลย เห็นไหม รอยปั๊มเหรียญ ไม่สนิทนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ถามว่าเหรียญสวยไหม เหรียญสวยนะครับ เหรียญสวย แต่ถ้าไม่ไม่มองลึกๆเข้าไปนี่ไม่เห็นนะครับ เนี่ย ถ้ามองอย่างนี้ก็โอเคนะครับ เนี่ย ไม่เห็น แต่ถ้าส่อง แล้วมองเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ย เจอเลยนะ นะครับ ปั๊มไม่ดีเลย นะครับ พูดตรงๆเลย นะ เห็นไหม มีช่องโหว่ <laughs> เนี่ย เห็นไหม ของใครเป็นบ้างนะครับ ของใครเป็นก็เม้นมานะครับ รุ่นนี้นะครับ แต่ถามว่าเหรียญสวยไหม สวยนะครับ เหรียญสวย แต่ตำหนิอะไรดิเนี่ย รอยปั๊มเนี่ย เห็นไหม ปั๊มไม่สนิทเลยเนี่ย นะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ มองอย่างนี้ก็ โอเคนะครับ มองอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม หน้าคมนะครับหน้าคม หน้านี่คมกริบเลยนะ แต่เสียอย่างเดียวเนี่ยมาปั๊มตรงนี้เนี่ยไม่สนิทเนี่ย นะครับ เห็นไหม ปั๊มไม่สนิทเลย นะครับแต่เหรียญสวยนะ เออก็มีผิดพลาดกันบ้างเนาะ สวยอย่างสวยเลยเนี่ย เห็นไหม ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเราศรัทธาเนาะอันไหนก็ดีหมดอะนะ ก็ ขอจบวิดีโอนะครับ ไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ